ถ้าเราให้ไออุ่นกับลูก ลูกก็จะให้สิ่งนี้กับเราเช่นกัน การสร้างไออุ่นในครอบครัวง่ายๆเลยคือ การสัมผัส โอบกอด ใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวลกับลูกค่ะ เช่น ถ้าลูกโดนของมีคมบาดมือ เราทำแผลให้ลูก พร้อมกับถามคำถาม หนูเจ็บไหมลูก หนูรู้สึกยังไงบ้าง หนูเห็นไหมว่าถ้าเล่นของมีคมจะทำให้หนูเจ็บตัว ถ้าหนูเป็นอะไรขึ้นมา แม่คงเสียใจมากๆเลย แม่เป็นห่วงหนูนะลูก เด็กจะรู้สึกถึงความอบอุ่น ความรัก แล้วการมีตัวตน เมื่อลูกเติบโตไป ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจทำอะไร เขาจะนึกถึงความรักความอบอุ่นนี้ของพ่อแม่เสมอ และจะไม่ตัดสินใจที่ทำให้พ่อแม่รู้สึกเสียใจแน่นอน แต่ถ้าเราดุลูก ทำไมถึงไม่ระวังนะ เห็นไหมเจ็บตัวอีกแล้ว ลูกจะรู้สึกว่าตัวเองคือต้นเหตุของปัญหาทุกอย่าง แล้วจะไม่กล้าที่จะหันกลับมาหาครอบครัว เพราะถูกตำหนิตลอดเวลา ตอนนี้ไม่ว่าลูกจะโตเป็นวัยรุ่นก็สร้างไออุ่นนี้ได้ยังทันนะคะ เพราะทุกช่วงวัยต้องการความรู้สึกอบอุ่น ต้องการความรู้สึกรักอยู่แล้ว สายสัมพันธ์ไออุ่นนี้จะฝังในตัวลูก แล้วเป็นพิมพ์เขียวให้เขาในการใช้ชีวิตไปตลอดเลยค่ะ